ก็ขอสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านเลยนะอันนี้ก็อยู่รายการ SDCG Special Cast Gaming นะ อยู่ผมแนวฟ้านะ วันนี้ก็จะมา cast เกม Killing Floor กันนะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องชายที่รักของผมนะ โอ้ก็คือโจมันเองนะ โอเคขอเสียงหน่อย
ไปเลยครับผม
พูดอะไรอย่างนั้น
ใช่แล้ว
โอเคโอเคแล้วก็จะไปเล่นกันนะโซโลนะ มีคนเดียวที่บ้านยังไม่มีเน็ตนะ โอ้ Killing Floor โอเค เอาด้านไหนดีฮะ Biohazard อะ
ด่านนี้ครับ
ด้านเนี้ย
Killing for Fame นะครับ
อะ
แฟลตนะครับ
ฟาร์มเนี่ย
ใช่ครับ
มันอ่านว่าแฟรมเหรอเนี่ย อ่านว่าแฟรมครับไฟฟาร์มอ่านว่าฟาร์มนะฟาร์มเอง โอ้แม่งหมูวัวมันยังไง วัวหรือหมูนะ
เมวะ
โอเคครับ
หน้าเหมือนหมี
โอเคครับเดี๋ยวขอตัดคลิปนะครับ ก็ไปตอนโอเคครับก็ตอนนี้เข้าเกมแล้วแล้วก็มา ready กันเลยนะ
เดี๋ยวถ้านี้จบแล้วก็นั้น
ready โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวไม่นานผมจะติดเน็ต
เราก็เล่นกับฟีฟ่าเราก็แก้ฟีฟ่า
นะ โอเค อย่าลืมซื้อหูฟังมาด้วย โอเค โอเคครับ
เฟิง
โอเค แล้วซอมบี้บี้ซอมอยู่ไหน
หลัง
ข้างหลังเหรอ โอ้โว้โว้อย่ารีบ
ข้างทางนี้
อย่ารีบสิน้องสาว สวัสดีจ้าน้องสาว
ข้างหลังด้วยนะ
สวัสดีจ้าน้องสาวโอ้โห
ผมบอกแล้ว
ตัวขาวจังเลย ไม่ได้โปร
ที่โปรที่ผมโอ้ ขอนี่เอกหาก็เกอร์นะครับ
ทุย นี่อ่ะว้าไม่ตาย ไอ้อ้วนโอเคขนาดนี้มันมืดมากเราต้องใช้ไฟฉาย โอ้โอ้โอ้ มาทำไมให้อายบ้านนะเรานวลน้อง
เฮ้ยไป
ไม่ต้องกลับคืนมาอะไรครับ พี่ลอยได้ สีทนได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนไปหานะ
สีทนได้
อย่าเพิ่งแย่ก่อนจะไปหาแล้วไปหามันก่อน
สีทนได้โอเคครับ
หามันก่อน
แรงร้านไปสิพันอ้าวแล้วมันนอนตายตรงนี้ได้ไงไม่รู้จักกาลเทศะ โอเคไฟฉายจะหมดก็ปิดก่อนนะเพื่อประหยัดไฟช่วยโลกเฮ้ยประหยัดไฟช่วยชาตินะโอเค ก็
เชิญทราบไปเหรอ
เอาแม่งแหลก โอเค ใคร
ขอปืนนี้ก่อน
โอเคแล้วก็
แล้วก็ซื้อปืนไหนปืนนี้ยี่
นี่อ่ะปืนเหี้ยอะไรเนี่ยไม่รู้จัก โอเค
ไม่รู้จัก
แรงตาย
แรงแต่ทำไม
โอเคเราจะเอา
ปืนนี้เอ้ยปืน
เนี่ย
นี้
ปืนอะไร
เราเทสล่ะ
โอเคครับเราซื้ออันนี้นะโอเค
ได้
แล้วก็
แล้วก็ลูกซองลูกซอง ไม่เอาลูกซอง
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณพบคู่ชอบพบคู่
โอ้โหโอเคดูโอแล้วก็ไปฮะเฮ้ยลูกกระสุน โอเค รอก่อนนะฮะ32 30ระหว่าง
ถ้าเริ่มเกมมันมีความรู้สึกตายก่อน
นะครับ มีกล้องวงจรด้วย นี่
อย่ายิงเดี๋ยวมันจะวิ่งมา ผมรู้ไหมมันมีกล้องวงจรปิด
พ่อจะได้เห็นผีไง พ่อจะได้รู้ว่ามีคนมาซื้อของใช่ปะ โอเคครับเราก็รอก่อนนะ รอสักพักนะกระดกลิ้นนะรอเรือเป็นรอเรือรอริงเป็นรอริง
เลย
ไป3 วิ3 นาทีโอ้ผมไม่รอขาเมื่อยครับ
ไม่ระวังเลยครับ
โอเค นี่ปืนอะไรนะโอ้ปืนตะปูนี่เองตะปูเรือใบเรือใบประตูทุย โอ้ยมีไฟด้วย แหลมแมวแจ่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 มแมว แรงมากแรงมากแรงมากอุ้ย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 สวัสดีจ้าน้องสาว โอเคโอเคนั่นนะ นะ ชิปนะโอ้ว้าวสวัสดีจ้านะ โอ้โอ้ไม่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  โอ้โห โอเคอันนี้ตอนกลางคืนโอ้โหเล่น2 ทุ่มกว่าโอเคไปไปไป ใช่ มีอยู่แค่อันเดียวนะไฟ โอ้โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่นี่นี่โอ้โห ไอแมงมุมสไปเอเวล เวลเวลสไปเดอร์แมนนะโอ้โหสุดยอดแล้วตลาด ขัดขวางสมาธินะโอ้ ปิดตู้ก่อนโอ้โหแมง โอ้โห โอ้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  เปิดประตูประตูเปิดประตูเปิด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 โอเค มามามา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยเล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 ยเรียกว่าโอ้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้พวกนี้ไม่น่ากลัวพอโอเค โอ้ โอ้โอ้ร้อนโอเคครับ โอเคครับเราอะ ซิล ซิล
ผมบอกให้ครับ พี่ฝ้ายมีเฟซของ พี่ออพี่ไม่ได้พี่ออพี่เอก
อ่ะเขารู้กันหมดแล้วป่ะ โอเคครับ เอกคอร์สเอกคอร์สเขาไม่รับผมเป็นเพื่อนหรอก
รับผมช่วยนะครับ
ทุยเชื่อตาย
นี่
เดี๋ยวช็อตกัน
I
เอาอะไรเดีย
am going to the shotgun shotgun
ทุย เอาปืนนี้ป่ะ
What do you mean?
จัดไปครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซื้อให้หมด อัพให้หมด
แล้วมีดครับ มีดไม่ซื้อ
ไม่ต้องมีดมีอยู่แล้ว
ไม่ได้มีด สมุนไพรน่ะ
อ๋อ อยุธยาเนาะฮะ
ใช่
ค่อยนะ โอเคครับ
ในกาตา
ที่เหลือก็แค่รอเวลา
อาจจะมีเสียงรบกวนก็ไม่ช่างมันครับ ไม่อยากยิงให้เป็นสูง
ยิง ดึบชึบ โอเคครับ รอเวลาก่อน
อาจจะมีเสียงรบกวน
<laughs> เสียงรบกวน
รบกวนนะครับเสียง
เสียงเขาดูนะบูสกาย ยิ่งลักษณ์ออกไป
ชินะวัฒน์
ยิ่งลักษณ์ออกไปทักษิณออกไปกปปสสู้สู้ทุย
ไม่ได้ ให้ออกไป
เฮ้ยอย่าพูดโยไม่ดี
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่ดีไม่ดีครับไม่ดี
คนเล่นๆครับ
พูดเล่นๆไม่ได้นะโดนรุมประชาทัณฑ์ที่กรุงเทพ โอเคครับตรงนี้ก็มี
ที่ไหนพูดมา
กระสุนอยู่เก็บครับ แดกแม่งแดกแม่ง
เหมือนเกมที่พี่ออยเล่นอ่ะที่เป็นสีชมพูน่ะ
อ๋อไม่ต้องฮะไม่ต้องพูดมากเราแค่อย่างเดียว
แล้วผมอาจจะไปสีชมพู
โอ้ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่มีอะไรเลย มัน ยังไงอะมันโล่งอะมันโล่ง
ลงไปตัว
มันโล่งอะผมไม่ชอบที่มันไม่ชอบผมไม่ชอบที่โล่งอะนี่ไม่โล่งแล้วอ้าว
ไม่พี่เรื่องหรอ
โอ้ slow motion
เดี๋ยวได้
อ่ะโอ้ ขา ยิงขาโอ้โหสุดยอดละแหลมเป็ด
ผมจะหัวเราะ
เอ้าเอ้าไอ้นี่หายตัวอีหายตัว
ผม อยากหัวเราะให้ดูครับ หัวเราะเป็นเสียงครับ
เสียงร้องไม่อย่างกับควายออกลูก อ่ะไปเรื่อยมานี่ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่จากการเรียนก็ตายละ
ไม่ได้เจอกันนานไม่คิดถึงจ้ะ
ถึงตายทางไม่เจอกันแต่ตายเดี๋ยวจะได้เป็นตัวน้อยเราไปถึงไม่เจ็บนะ
ครับครับโอเคอย่าพูดมากเรามีหน้าที่แคสอย่างเดียว โอเค2 นาที เลยตัวเดียวตัวสุดท้ายแฟนสวยโอ้ขี้แตกเลย <laughs> ขี้แตก ขี้แตกขี้แตนโอเค
ได้รูปร่างผมไหมครับ
ไม่ต้องฮะ เดี๋ยวเขาว่าหน้ามึงทุเรศ
หน้าเรา
เฮ้ยเรื่อยเรื่อยเอาเรื่อยปะ
ไม่เอานี่ก่อนเลย
เนี่ย
นี่
อ๋อไม่เอาเอาอันนี้
วิ่งเร็ว
ดาบเทพ
เฮ้ยทำไมไม่เอาที่วิ่งเร็วอ่ะ วิ่งเร็ว
วิ่งเร็วจริงเหรอ เอาไปได้
วิ่งอยู่
ตังหมดแล้ว โอ้โหแม่งแรงซ่า
วิ่งเยอะเลยนะ
ครับครับเดี๋ยวรอเวลา50 นาทีเอ้ย50 วิ50 นาทีโอ้โหแม่งไม่รอกันแล้วยำ โอเค
เดี๋ยวอีกประมาณก็ช้อนเดียวสี่
อันนี้ก็คือกังหัน
การหันลมหันกัน
<laughs> ลมหันกัน
มุกเยอะ
หมุกเนี่ย
เอาไม่ใช่เราจะเล่นไม่เกี่ยวจริงครับ
ประมาณอัดไม่ถึง10 นาทีนะคลิปนี้
ไม่เงินดิ
ครับครับ
เอาคนไม่
น่าจะถึงนะน่าจะถึงแต่ไม่เกิน11 นาทีประมาณนี้นะ
แต่ไม่เกิน
มันนอนตายทำไม โอ้
20 นาที
ทำไมต้องมานอนตรงนี้ด้วย ข้าไม่ชอบรู้เปล่า
ทำไม
ไอ้คิปเปอร์มานี่จะไม่รู้ข้าทำอะไรอยู่อย่าเข้ามานะทุยไม่ใช่ไหมครับ โอเคครับถึง turn แล้ว turn ฉันขออัญเชิญดราก้อนเน็ต ไม่ใช่คนละเรื่องโอเคครับ ไปอ่ะ
อยากเล่นเกมนั้นมา
นานนานไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึงจุงเบยมา
ไอ้เจ็บ
ฉันไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึงจุงเบยโอ้โห
ตัวเลยวะ
ของขึ้นของขึ้น
ของขึ้น
ของขึ้นใช่ไหม ของขึ้นใช่ไหมโอ้ยอุ้ยของขึ้นจริงวะของขึ้นของขึ้นอ้าว ของขึ้นอ้าวโอ้ย
ไอ้นี่เป็น
โอ้โอ้อ้วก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  ของขึ้น
อะไร
เอา ของขึ้น
วิ่ง
ของขึ้น ของขึ้นโอ้ย ของขึ้น
ของ
อ้าวโอ้โอ้บักบักบักโอ้โอ้โอ้บักบักเอาเอาโอ้โอ้ตายตายตาย ยัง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 โอ้อ้วกติดอ้วกติดอ้วกติดหน้าจอ อืม อืม
ไป
อื
ไปเฟิร์สเด
ม
เอาระเบิดไปกิน
อืม
ให้ระเบิดครับ
ตัวอะไรอะตัวจีป่ะ เอาไปเอาไปให้หมด
โอ้โหเอาไประเบิด
โอเคครับเดี๋ยวนะขอเพิ่มเลือดก่อนอ๋อ อ๋อดูดีมีออร่าทุย โอเคครับ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ก็คือเศษม้า
มาเผา
มา เจอ
มันชอบกินมา
โอ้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 อย่ารีบ
ไอ้ ยังไม่สุดท้ายของแฟนตัว ไอ้ยังท้ายทำไมไม่ขโมยช่องเลย
ไป ไปซื้อของนี่เป็นรอบสุดท้ายนะเราต้องเจอกับบอส บอสนะบอสบอสบอสนะบอส
ก๊อต
ก่อนตัวไม่ใช่เทพเว้ย ไม่ใช่ละ
ก็
กดออฟบอทุย
ไม่ใช่หมายถึงกล้อง อะไรในเรื่องอะไร
แคมเมล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ต้องพูดมาก
กล้อง
เก่งกล้องพิทักษ์โลกไม่ใช่
มีซื้อปืนอะไรบ้างวะ
มีแต่ปืนพกอ่ะ
เอ้ย sniper
ไหนอ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้นะ
เนี่ย ยิงได้ ใช้ดีป่ะ
รักวันนี้
บาเลตเบอร์
เราเด้งเลย
โอ้บาเลต ใช้ได้
รักวันนี้อันนี้อีกแล้วอาฮะอาฮะเฮ้ย
โอเครอบนี้บอสมาโอ้โหชิบหายแล้วยำนะฮะโอ้โห
ต้องไปดู
เตรียมเลือดก่อนเตรียมเลือดก่อนเดี๋ยวตายโอ้โห
ก่อน
ชุดเกราะเต็มที่แล้วไม่ต้องกลัว โอเคเราต้องตั้งรับ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดล่ะระเบิดล่ะเอ็มพี่กัน
เต็มโอ้
เฮ้ยปืนมัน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 ชาร์จกันนะ
ไหนอะ
ปืนชาร์จนั้นไม่ซื้อหรอ
ไม่ซื้อ
ไม่เอาไปแล้ว
ครับเดี๋ยวออกไปก่อนครับออกไปก่อนนะปิดประตู โอเคมาต่อเลยนะครับเมื่อกี้ก็บอกพี่พาไปเซเว่นนะโอ้โหแม่งแหลกโอ้ยฟิล์ม นี่ครับบอส บอส โอ้โอ้โอ้ของ
แล้วใกล้เกิน
เฮ้ย ระยะ ชัดเจนชัดเจน โอ้ ระยะนี้ มันใช่อะมันใช่เลย ระยะนี้ ผมน่าจะคาดเดาไม่ผิดนะเท่าที่
ใช้ดาบไปเลย
นี่ซ่อน ตั้งรับในบ้าน ตั้งรับในบ้าน ชิบหายกูติดในบ้าน
ข้างหลัง
โอ้ยครับเราต้อง นะมาไวนะเราต้องสังเกตนะว่าประตูสองประตูนี้ โอ้โอ้พี่น้อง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  โอ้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 ไป ไปไป โอ้โห
ไม่เป็นหมดเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้โหมี
แต่กินเอาไม่เชื่อเข้ามาได้ไหม
ไหนวะ
ตาย
มา โอ้แม่ง นี่
ไม่ลงโอ้โหเลย
โอ้ชิบหายโอ้ เออ
เฮ้ย
ก็ไปแล้วโอ้โหก็ไปแล้วนะก็ขอจบไปที่นี้ก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากไลค์และ subscribe ด้วยนะก็เจอกันก่อนนะ ไปละบายแจ้ง